เอาละครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันที่วิภาวดีกัน
อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลับ
ก็เดี๋ยวอาจารย์แวะเข้าไปพูดคุยกับประชาชนสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชม ที่เดี๋ยวรอให้อาจารย์เลย อินคามะ อินคามระสามห้าสิบสามก็ท่วมอยู่ในซอยนะครับแล้วก็ขณะนี้ได้มีทีมงานกำลังเร่ง ทำอยู่นะครับคุณผู้ชม เร่งแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ เราจะรออีกสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชม ก็อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก่อนนะก็เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปกันแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยจัดการค่อยปรับ กันที่ต้นเหตุครับคุณผู้ชมครับ
ได้จ้ะมามาถ่ายกับร้านไหม
พี่พงษ์
ลงเร็วไหมเนี่ย ดีเท่านี้ ขอบคุณนะครับ
ก็ในระหว่างทางก็มีเสียงกำลังใจจากรถยนต์ที่ส่งกันเข้ามาให้กับชัชชาตินะครับ
ตกหนักใช่ไหม
แอปพี่หมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตกหนักมาก
ตกหนักแล้วก็นานด้วยอะไรที่มันมันก็ท่วมเป็นธรรมดาค่ะ แต่ลงเรืออยู่ขอบคุณค่ะได้ขายแล้ว
ให้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อนจานว่าจานนึงนะหิวข้าว
อ่าโอเคคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยว
แล้วก็มีบะหมี่กับน่องแล้วก็ตีนไก่
ได้ค่ะได้
เอาแห้งก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใส่ซีอิ๊วดำไหมคะ
ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ
ค่ะ
พักทานก๋วยเตี๋ยวเฉยครับคุณผู้ชม อาจารย์มุ่งหน้ามาจาก ชลบุรี
กินก่อนได้เหรอ ไว้ฉลองชัยชนะที่เอาน้ำลงได้ไอ้ไอ้กินก๋วยเตี๋ยวป่ะกินด้วยกัน
โอเค โอเค คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับให้เป็นเวลาส่วนตัวของอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ
เอาเส้นมันเยอะนะ เอาไก่เยอะ
แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่อีกสักครู่เดียวครับ
เอาเอาใส่เนื้อขาวด้วย